ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา รอบที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนางพนิดาผลวิไล ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสมเยี่ยมโนนพัฒนา องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูต้องมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนักนวัตกรรมรุ่นใหม่ในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มีทักษะสำคัญแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อและนำสื่อไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning แอปพลิเคชันต่างๆ และสื่อออนไลน์ที่หลากหลาย
คุณเพลินเพลงพร้อม พร้อม ทดลองโยนลงไป
การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา โดยจัดทำเป็นโครงการนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศด้วยตนเอง และครูนิเทศกันเองทั้งนี้ดำเนินการนิเทศโดยยึดหลักกัลยาณมิตรส่งเสริมการขับเคลื่อนกระบวนการพี
ท้ายโดเรมีฟาซอลลาทีมี มีเสียงเสียงด้วยกันเอาฟังเสียงหน่อย
แอลซี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์และสรุปสภาพปัญหาในด้านการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เป็นฐาน มีการวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้น ป หนึ่งถึงสาม และการอ่านคล่องเขียนคล่องของนักเรียนชั้น ป สี่ถึงหก เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สูงขึ้น ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านสมเยี่ยมนนพัฒนา แบ่งการบริหารงานเป็น สี่ กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยใช้รูปแบบสมเยี่ยมโมเดล ร่วมกับรูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ บี ห้า เอส โมเดล สู่ หก จี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ มีการควบคุมการทำงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ใช้หลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ประสานงานกับทุกภาคส่วน ทั้งในและนอกสถานศึกษา ในการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย ภาคภูมิใจในความเป็นไทยเกิดการเรียนรู้รูปแบบประชาธิปไตย
บัตรดีเบอร์สี่
ผ่านกระบวนการและกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน
บัตรดี
ให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีจิตสาธารณะ มุ่งการปฏิบัติของนักเรียนโดยตรง เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดความเจริญงอกงามทุกด้าน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนร่วมกับครูประจำชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหา การพัฒนาส่งเสริมผู้เรียน
ในศักยภาพนะคะว่า
และการส่งต่อในกรณีที่มีปัญหา มีมาตรการดูแลนักเรียนให้มีโอกาสอย่างเสมอภาค เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาภายใน ภายนอก จุดแข็ง จุดอ่อน กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม มีการทบทวนปรับปรุงเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ พัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อการบริหารและการจัดการเรียนการสอน จัดหาคอมพิวเตอร์ไว้บริการนักเรียน ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การส่งงานของนักเรียนแบบออนไลน์ จัดห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom พัฒนานวัตกรรมระบบบริหารจัดการ เพื่อให้ครูทุกคนทำงานพร้อมกันได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ ไม่ซ้ำซ้อน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ดำเนินการโดยการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งผลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ได้รับอุปกรณ์การเรียนและกระปุกออมสินจำนวน สองร้อย ชุด จากมูลนิธิส่งเสริมธรรมอุดรธานี ได้รับขนมและอุปกรณ์การเรียนจำนวน หนึ่งร้อย ชุด จากการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม จากเยาวชนประเทศเกาหลี ได้รับบริจาคเสื้อกีฬาและเสื้อกันหนาว จากพระอาจารย์สิริวัฒน์ฐานวีโร จากจังหวัดลพบุรีจำนวน สองร้อย ตัว การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูโรงเรียนบ้านสมเยี่ยมนนพัฒนา ได้ให้บริการในโรงเรียน โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ส่งผลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ด้านผู้เรียน เด็กชายวงศกรพรหมรัตน์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทชาย ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เด็กหญิงกัญญาพัฒน์กลกศิลป์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เด็กหญิงอรุยาในโนน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทหญิง ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เด็กหญิงอรวิสาพันธมา เข้าร่วมกิจกรรมเด็กอุดรสี่ กล้าท้าประลองคณิตคิดเร็ว ระดับช่วงชั้นที่สอง เด็กหญิงพิชยาภาขนุนทอง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ด้านครู คณะครูโรงเรียนบ้านสมเยี่ยมนนพัฒนา ได้รับรางวัลหนึ่งหมื่นครุชนคนคุณธรรมประเภทครูระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ นายสมชายจันทวงศา นางเพ็ญนภาจันทวงศา นางสาวศิริลักษณ์ถิ่นแก้ว และนางสาวนิพารัตน์วรรณขันธ์ นางสาวเบญญพัฒน์ตะวงศา ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตตรวจราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเพ็ญนภาจันทวงศา และนางสาวกัลยาลอยนอก ได้รับรางวัลประเภทครูดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอน้ำโสม ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวดครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศและสังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้ที่มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทด้านการบริหารระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเด่น เนื่องในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอน้ำโสม ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้ทำแบบทดสอบหลังการอบรมได้คะแนนยอดเยี่ยม จากการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เข้าถึง เข้าใจ เทคนิคการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อการพัฒนาของสถานศึกษา ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสมเยี่ยมนนพัฒนา ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา จากคณะกรรมการการประเมินมาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา โครงการสุขาดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ได้ดำเนินการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โอเบก Zero Dropout ในระดับดีเยี่ยม ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านสมเยี่ยมนนพัฒนา จากการประเมินการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ของนักเรียนโรงเรียนบ้านสมเยี่ยมนนพัฒนา พบว่านักเรียนบางส่วนมีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน นักเรียนบางคนอ่านหนังสือไม่คล่อง ส่งผลทำให้เกิดปัญหาในการเรียนของนักเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และยังส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอีกด้วย ทางโรงเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทุกคน จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องและเขียนคล่อง สอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม เพื่อส่งเสริมให้คณะครูจัดกิจกรรมแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนอย่างเป็นระบบ และ สี่ เพื่อพัฒนาครูให้ใช้สื่อในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และการอ่านคล่องเขียนคล่องอย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละเก้าสิบห้าของนักเรียนมีคะแนนการสอบในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการอ่านและการเขียนเพิ่มขึ้น สอง ร้อยละเก้าสิบห้า จำนวนนักเรียนที่สามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานเพิ่มขึ้น เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนสามารถวิเคราะห์และวิพากษ์ข้อมูลจากการอ่านได้อย่างลึกซึ้งและมีเหตุผล สอง นักเรียนสามารถแสดงออกทางด้านความคิดผ่านการเขียนได้อย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลการปฏิบัติงานตามนโยบาย มาตรการ และแนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ บริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีความปลอดภัยต่อนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และทรัพย์สินของโรงเรียน มีความพร้อมในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ โดยยึดหลักเรียนดี มีความสุข และอาคารเรียน อาคารประกอบ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นระเบียบ องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เห็นคุณค่าและแสดงออกถึงความรักชาติ มีความรัก ภาคภูมิใจในความเป็นไทย ยึดมั่นศรัทธาในศาสนาที่ตนเองนับถือ และยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งได้นำหลักการทรงงาน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน และใช้ชีวิตประจำวัน ปลูกฝังหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ มีจิตสำนึกที่ดี จนได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่